ทักทายแล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านจากตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวค่ะ อาทิตย์นี้ ตุ๋ยค่อนข้างจะได้รับบทหนักค่ะทุกท่าน เพราะว่าทั้งอาทิตย์เลยค่ะทั้งอาทิตย์ตุ๋ยต้องอยู่บ้านกับลูกๆกันตามลำพังค่ะ ส่วนคุณพ่อก็ตั้งแต่คลิปล่าสุดค่ะที่เราได้ฉลองวันเกิดให้กับตุ๋ยค่ะ หลังจากนั้น ตอนเย็นๆค่ะคุณพ่อก็ต้องออกไปทำงานต่อค่ะ คุณพ่อได้บินไปประเทศสิงคโปร์ค่ะทุกท่าน ปกติแล้วไปแค่สี่วันเองค่ะ แต่ว่า สนามบิน เขาปิดค่ะทุกท่าน สนามบินที่ประเทศเยอรมนีปิดค่ะ คุณพ่อบินกลับมาไม่ได้ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อบอกว่าสี่วันก็คงจะเป็น เจ็ดวันค่ะทุกท่าน เจ็ดวันค่ะที่คุณพ่อ ไม่ได้อยู่บ้านและตุ๋ยก็ต้องอยู่บ้านกับลูกๆกันตามลำพังค่ะเพราะว่าสนามบินปิดนั่นเองค่ะ มันทำให้ทุกอย่าง วุ่นวายไปหมดเลยค่ะทุกท่าน ทำไมสนามบินปิดเหรอคะ เพราะว่าคนที่ทำงานภาคพื้นค่ะ คนที่ทำงานภาคพื้นก็คือพนักงานที่ยังไงคะ เขาเช็คอิน พนักงานที่ เขาตรวจกระเป๋าอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่าพนักงานที่ทำงานภาคพื้นค่ะ เขาประท้วงค่ะทุกท่าน มันก็เป็นผลพลอยให้เครื่องบิน บินลงมาไม่ได้นั่นเองค่ะ สนามบินปิด สุดท้ายแล้วคุณพ่อก็ค้างอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ อาทิตย์หนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาแต่อย่างใดค่ะทุกท่าน มันก็ค่อนข้างที่จะคิดหนักนะคะ เพราะว่าเรา plan ไว้ทุกอย่างแล้วค่ะ คนที่นี่เขาค่อนข้างที่จะ วางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะทุกท่าน อย่างเช่น ไปหาหมอโน้นไปหาหมอนี้หรือไม่ก็ไป ยังไงคะ นัดต่างๆนานาค่ะ แต่สุดท้ายสนามบินปิดคุณพ่อบินกลับมาไม่ได้ค่ะ คุณพ่อก็โทรมาหาตุ๋ยเมื่อกี้เองค่ะ พูดน่าเศร้าๆ ตุ๋ยก็ตกใจนึกว่าอะไร เขาบอกว่าพี่คงกลับไปยังไม่ได้เพราะว่าสนามบินปิด สำหรับตัวตุ๋ยแล้วก็คือตุ๋ยทำได้ค่ะ ตุ๋ยเลี้ยงลูกๆเองได้ ก็คือเราก็พยายามทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้นั่นเลยค่ะ มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักนะคะ แต่สำหรับลูกๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ตุ๋ยสงสารลูกๆก็คือการบ้านค่ะ ตุ๋ยช่วยลูกๆไม่ได้เลยสำหรับน้องวนิดาปสองตุ๋ยก็ยังพอช่วยได้ค่ะ แต่สำหรับน้องรัตนกรกับน้องอภิคือเราช่วยลูกๆไม่ได้เลยค่ะทุกท่าน มันเป็นอะไรที่น่าสงสารนะคะ บางทีโทรไลน์หากันบางทีก็ยังไงคะ มันไม่สะดวกไงคะ เพราะว่าเราไม่ได้นั่งอยู่ตัวต่อตัว นั่งแบบยังไงคะ ตามองจ้องกัน มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะทุกท่าน ก็ค่อนข้างจะสงสารลูกๆในจุดนี้ค่ะ เราเป็นคนที่มาจากต่างประเทศค่ะ ภาษาถึงแม้ว่าเราจะพูดได้ค่ะ แต่การสอนลูกๆมันไม่ใช่แค่ภาษาค่ะ แต่ว่ามันเป็นยังไงคะ ไวยากรณ์ คำศัพท์อะไรอย่างนี้ค่ะเราไม่ได้เลยค่ะทุกท่านจุดนี้ตุยสงสารลูกๆมากๆเลยค่ะแต่ละวันค่ะ คุณพ่อก็จะพยายามโทรมาหาลูกๆค่ะเพราะว่าลูกก็ตั้งสามคนแล้วค่ะมาจากคนนู้นคนนี้คนนั้นค่ะ น้องไวดาตุยพอช่วยได้ค่ะอย่างที่ตุยบอกแฟนคลับไปก่อนหน้านั้นค่ะแต่น้องอภิกับน้องรัตนกรก็คือถ้าวันไหนที่คุณพ่อไม่อยู่ถ้าเขา ยังไงคะต้องการความช่วยเหลือมันก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะจุดนี้ ตุยไม่แน่ใจว่าคนที่มาอยู่ต่างประเทศค่ะเป็นเหมือนตุยไหมเวลาที่คุณพ่อไม่อยู่ก็คือเจ้าของภาษาเขาไม่อยู่เราก็ไม่สามารถช่วยลูกๆได้เลยค่ะ ถ้าคุณพ่อไม่อยู่ก็จะยุ่งทุกอย่างค่ะทุกท่านเพราะว่าส่วนมากแล้วคุณพ่อจะเป็นคนจัดการทุกๆอย่างไงคะส่วนเราก็เป็นคนส่วนมากจะเดินตามเขาเท่านั้นเองค่ะ เขาเป็นยังไงคะเขามาจากที่นี่เนาะเขาก็จะรู้ทุกจุดทุกอย่างนั่นเองค่ะสำหรับเราแล้วเรามาจากต่างประเทศ สำหรับเราแล้วมันค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนมันค่อนข้างที่จะยากนะคะพูดคุยธรรมดาไปซื้อของอย่างนี้เราพอทำได้ค่ะแต่ถ้า เรื่องโรงเรียนของลูกแล้วก็เรื่องนัดของลูกไม่ว่าจะเป็นคนโน้นคนนี้คนนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากสำหรับคนต่างประเทศอย่างเราค่ะแต่สำหรับลูกๆอาจจะไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเขาโตขึ้นเขาเกิดที่นี่ไงคะเขาก็จะซึมซับทุกๆอย่างจากที่นี่ไปนั่นเองค่ะ เนาะจุดนี้ตุ้ยสงสารลูกๆมากเลยค่ะ แต่ละวันค่ะคุณพ่อก็จะ โทรมาหาลูกๆทำการบ้านทางโทรศัพท์ค่ะทุกท่านหนึ่งอาทิตย์มันเป็นช่วงเวลาที่นานนะคะตุ้ยว่ายิ่งตอนที่เราอยู่คนเดียวด้วยค่ะอาชีพแม่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ยังไงคะ อดทนเนาะต้องใช้ความอดทนในทุกๆอย่างเลยค่ะยิ่งช่วงที่คุณพ่อ กลับมาบ้านไม่ได้แบบนี้ด้วยค่ะปกติแล้วอีกสองวันคุณพ่อจะกลับมาค่ะแต่ว่า สนามบินปิดค่ะทุกท่านคุณพ่อก็เลยต้องอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ยาวเลยค่ะก็อยู่แบบยังไงคะน่าเศร้าๆเนาะ ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกท่านเพราะว่าสนามบินปิดนั่นเองค่ะไม่ได้ปิดแค่ที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เดียวเนาะเวลาเข้าประท้วงเขาก็จะปิด อ่ายังไงคะทั่วประเทศเลยค่ะในเยอรมันค่ะ ช่วงไหนที่คุณพ่อไม่อยู่ลูกๆก็ต้องใช้ความอดทน อย่างสูงค่ะทุกท่านพูดอย่างนี้ก็ได้ก็ว่าได้ค่ะเพราะว่า อ่าอย่างเช่นวันพุธนะคะ น้องรัตนกรกับน้องอภิญาตจะต้องไปซ้อมเปียโนค่ะปกติแล้วคุณครูจะมา สอนให้น้องๆที่บ้านค่ะแต่ว่า น้องๆอยากจะไปหาคุณครูที่ยังไงคะเขาค่อนข้างจะเล่นเพลงโมเดิร์นเนาะส่วนน้องวนิดาคุณครูก็จะมาสอนอ่าเปียโนที่บ้านนั่นเองค่ะทุกวันพุธค่ะลูกชายทั้งสองค่ะหลังจากที่น้องกลับมาจากโรงเรียนค่ะมาถึงบ้านปุ๊บ อีกครึ่งชั่วโมงน้องทั้งสองก็ต้องเดินไปหาคุณครูเพื่อที่จะเรียนเปียโนค่ะทุกท่านแล้วก็กลับมาบ้านค่ะส่วนน้องวนิดาน้องเลิกเรียน ก็ส่วนมากจะประมาณบ่ายโมงยี่สิบค่ะ สำหรับตุยแล้วตุยเดินไปรับน้องวนิดาได้ค่ะแต่ว่าคิดดูสิคะทุกท่านจันทร์ถึงศุกร์เนาะลูกๆต้องเดินไปโรงเรียน ตอนเช้าลูกชายทั้งสองก็ต้องเดินออกไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าค่ะทุกท่านเพราะว่าจากตัวบ้านจนถึงสถานี รถบัสก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเชียวเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นพอลูกๆเลิกเรียนก็ต้องเดินกลับมาอีกค่ะประมาณ ยี่สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะน้องไวดาก็เช่นกันค่ะแต่น้องไวดาก็คือเพื่อนบ้านตอนเช้าค่ะเขาจะรับน้องไปด้วยค่ะก็ เป็นข้อดีข้อหนึ่งค่ะแต่ว่ากลับบ้านค่ะน้องไวดาต้องเดินกลับมากับคุณแม่ค่ะเพราะว่าลูกของเพื่อนบ้านเขาได้อ่ายังไงคะเขาอยู่โตนานที่โรงเรียนนั่นเองค่ะตุยก็เลยจำเป็นต้องไปรับน้องไวดาค่ะ ในเมื่อเราอยู่จุดนี้ค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วค่ะเราก็ต้องพยายามทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ค่ะเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้นั่นเองค่ะตุยก็ว่าคุณพ่อก็พยายามเหมือนกันค่ะเรื่องแบบนี้ค่ะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นค่ะแต่ว่ามันเกิดได้ทุก สถานการณ์หรือไม่ก็ทุกที่พูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วค่ะเราก็ต้องรีบแก้ไขสถานการณ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ค่ะทุกท่านอันไหนทำไม่ได้ก็บางครั้งก็ต้องปล่อยมันไปบ้างค่ะเพราะว่ามันก็เกินที่จะยังไงคะความสามารถของเราเนาะถ้าพูดไปแล้วค่ะไม่ใช่เพียงแค่ตุยค่ะที่พยายามคุณพ่ออยู่ทางโน้นคุณพ่อก็พยายามเหมือนกันค่ะพยายามสอนการบ้านให้ลูกๆค่ะทั้งสามคนแล้วก็พยายามดู plan ของลูกๆค่ะเพราะว่าแต่ละวันเนาะเขาก็จะมี plan ของโรงเรียนค่ะเราสามารถเปิดดูได้ค่ะว่าลูกๆมีวิชาอะไรมั่งหรือไม่ก็บางทีเขาก็เปลี่ยนแปลงวิชาเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็สามารถเปิดดูได้ค่ะก็คงต้องใช้ความอดทนต่อไปค่ะเพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งจะเป็นวันที่สามเองค่ะที่คุณพ่อไปทำงานก็เหลืออีกสี่ ห้า หก เจ็ด สี่วันค่ะคุณพ่อถึงจะกลับมาหวังว่าคุณพ่อจะกลับมาภายในสี่วันนี้นะคะเพราะว่า สนามบินปิดปกติแล้วคุณพ่อจะกลับมาอีกสองวันค่ะแต่ว่ามาไม่ได้ค่ะหวังว่าเขาจะไม่ปิดยาวไปมากกว่านี้ค่ะทุกท่านก็ต้องมาคอยดูค่ะว่าคุณพ่อจะได้กลับมาตามที่คุณพ่อบอกเราหรือเปล่าค่ะหลังจากที่ตอนแรกจะกลับมาวันที่สี่ค่ะแต่ตอนนี้กลับมาไม่ได้แล้วค่ะยังอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านเรานั่นเองค่ะทุกท่านถ้าตุยได้ไปด้วยนะตุยจะบินไปเมืองไทยเลยค่ะแต่ก็มันเป็นไปไม่ได้เนาะได้แต่คิดค่ะทุกท่านเพราะว่าลูกๆก็อยู่ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามค่ะทุกท่านว่า ถ้าครบอาทิตย์หนึ่งแล้วคุณพ่อจะได้กลับมาบ้านหรือเปล่าก็ภาวนาให้คุณพ่อกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะถึงแม้ว่าทางนี้จะ อยู่กันตามลำพังจะเงาเงาจะคิดถึงคุณพ่อจะลำบากในเรื่องการ อ่าบ้านของลูกๆแต่เราก็ต้องมีความอดทนค่ะเดี๋ยวรอดูค่ะทุกท่านเอาเป็นว่าคลิปนี้Tuiและครอบครัวขอตัวไปแค่นี้ก่อนค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาบอกว่าคุณพ่อยังไม่ได้กลับบ้านค่ะคุณพ่อติดอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะเพราะว่าสนามบินที่ประเทศเยอรมนีปิดนั่นเองค่ะก็บินกลับมาไม่ได้ค่ะ ไปแล้วนะคะก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะแล้วเจอกันกับTuiและพ่อครอบครัวใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Dann wünsche ich euch einen ganz guten Tag heute.
Ja, dir auch.
Anita, bei dir ist nichts Besonderes, gell?
Nee, nee, ich gehe später einkaufen und dann koche ich. Und dann ist vielleicht schon Zeit, Vanida abzuholen.
Okay. Und ansonsten, Anita, die Jungs haben heute Fußball, beide.
Mhm.
Und bei dir ist aber sonst alles normal heute. Vielleicht kannst du heute Nachmittag mal Klavier üben. Das wäre super.
Sag ja, Papa.
Ja.
Ja. Also ihr Lieben, dann laufe ich jetzt los und wünsche euch
Sushi.
einen guten Tag. Also Vanida, Adele,
Sag ade, Papa.
macht's gut.
Tschüss.
Tschüss, Papa.
Und ich könnte mir denken, dass ihr oben abfahrt, weil der ähm,
Ja, ja,
Jakob
Ein schnelles
wir gucken mal.
guckt mal, gell.
Papa.
Tschüssle.
Okay, tschüss.
Es on on idole.
Genau, wie heißt deine Lieblingsschauspielerin?
Ähm, qu'est-ce que ton
Wie erstmal?
actrice? Quelle?
Ja, nee, wie heißt sie? Comment?
Comment est-ce que
Die Schauspielerin?
s'appelle ta,
Mhm, richtig.
s'appelle ta actrice préférée?
<laughs> Ja, heute habe ich auch gemacht. <laughs> ป้าป้าทำสปอร์ตค่ะ
Ja, ich auch.
ป้าป้าออกกำลังกาย
Weißt du, weil jetzt ist hier schon Abend, jetzt werde ich schon langsam müde, wenn ich mich nicht bewege. So, okay. Drei. Aber ich war auch hier im Sport und bin geschwommen.
Gut.
So,
Hast du nicht gewusst, dass ich Video gemacht hier?
schon gut. Oh. Nee.
<laughs>
Hey.
Ja.
Okay.
รองเท้ากระเด็นกระโดนค่ะ คุณพ่อทำสปอร์ต
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค Knack. Gut. Also.